เป็นเวลาที่พวกเราต้องต้องตื่นตัวกันได้แล้วครับ ต้องช่วยกันได้แล้ว อย่ารอจนกว่าเราจะไม่เหลืออะไรเลยดีกว่าครับ ตอนนี้มันยังมีโอกาสที่จะสู้อยู่ ลองสู้กันจริงๆจังๆสักทีครับ อย่ามัวแต่พูดว่าเรา
ก็พูดจากใจเลยนะคะ หลังจากได้สัมผัสทำงานใกล้ชิดธรรมชาติว่าหากจะรักษาสิ่งแวดล้อมไว้ให้ลูกหลานจริงๆ ต้องอย่ามัวแต่โทษกันเอง หรือถามหาว่าเป็นหน้าที่ใครกันแน่ เพราะโตโน่ภาคินยืนยันว่าเป็นเรื่องของทุกคนค่ะ จริงจังมาตลอดทั้งโครงการเล็กใหญ่ เพราะอยากกระตุ้นประเด็นนี้ ล่าสุดนะคะ วงโตโน่ and the Dust ค่ะ จึงไปถึงจังหวัดระยอง รวมตัวเฉพาะกิจไปมอบอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์ เพื่อช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายาก ให้ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออกค่ะ แค่น้องๆทีมช่วยเหลือได้เห็นหน้าพี่โตโน่ก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะยังมีคนที่สนับสนุน แถมกำลังเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น้อยมาก ถ้าเทียบกับเคสช่วยเหลือสัตว์ที่ต้องเจอในแต่ละวันค่ะ
ก็คือคุณหมอทำการบ้านมาว่าเขาประสบปัญหาตรงไหนมากที่สุด อย่างเช่นเรื่องของรถ ที่เราไม่เคยมีรถ ในเรื่องของการช่วยชีวิตสัตว์โดยตรงเลย นี่เรามีแล้ว แล้วใช้ไปแค่สองปี ท่านผอ.บอกว่าวิ่งไปแสนโลอะฮะ ผมก็คิดว่า มันคุ้มนะฮะที่เราได้ ได้ช่วย แต่ว่ามันก็ดูหนักเกินไปสำหรับทั้งน้องๆฝึกงาน คุณหมอที่อยู่ประจำที่นี่ ทีมงานที่เขาเขาต้องรับผิดชอบกับ หลายร้อยหลายพันชีวิตอะแล้วก็ในพื้นที่ที่มันมันกว้างมากเลยครับ ผมก็เลยคิดว่าสุดท้ายแล้วย้อนกลับไปอยู่ในจุดเดิมอยู่ดีครับ คือ คือต้องไปช่วยกันแก้ที่ต้นเหตุครับ อันนี้มันคือปลายเหตุ คือจุดรองรับที่เขาต้องมาแก้ปัญหา แต่ว่า ปัญหาจริงๆมันคือเรื่องของจิตสำนึก แล้วก็ความรู้ความรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ของคนในประเทศครับ
โตโน่ภาคินเป็นผู้ก่อตั้งโครงการเก็บรัก และยังเคยทำกิจกรรมว่ายน้ำข้ามเกาะ One Man and the Sea ช่วยสัตว์ในท้องทะเลค่ะ โดยรายได้ที่นำมาซื้ออุปกรณ์ทั้งสระว่ายน้ำเคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือสัตว์ทะเลในพื้นที่จริง รวมถึงเป็นเบาะสำหรับโลมาที่รักษาตัวที่โรงพยาบาล ยังมีเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ อุปกรณ์ผ่าตัดแล้วก็ ไอ ซี ยู Box รวมถึงอุปกรณ์จำเป็นอีกหลายอย่าง ทั้งหมดค่ะแบ่งให้กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์สองแห่ง คือศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งอ่าวไทยฝั่งตะวันออกจังหวัดระยอง และอีกที่ค่ะคือศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธานจังหวัดภูเก็ต เพราะเป็นจุดใหญ่ที่รองรับเคสสัตว์น้ำของทางอ่าวไทยและอันดามัน เงินทั้งหมดมาจากกิจกรรมฟรีคอนเสิร์ต Live for Life Concert ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ระดมทุนได้ประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าบาทค่ะ